สบายดีพี่น้อง กับสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน กับสบายดียามเช้าพี่น้อง แม่ต้าก็ลงมาเอางัวออกผูกแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมหมากถั่วพี่น้อง ถั่วที่เฮาปลูกปะไว้พี่น้องเอ้ย หญ้าก็มีหลายแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เสียหญ้ามันเนาะ เฮาก็บ่มีเวลา คาแต่เกี่ยวข้าว ป๊าดพี่น้อง หมากถั่ว ถั่วพุ่มที่เฮามาปลูกปะไว้หั่นแหละพี่น้อง ดอกขาวกะเพราเลยทุกคน อันนี้กกมะขาม มะขามโป่งนี่เขาเจ้าว่าอันดีไอดีปอด ปอดอักเสบ เกิดมาอยู่ในหม่องเครื่องปลูกของเฮา ฝนตกใส่เมื่อวานเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย ดอกขาวกะเพราเลยพุ้น เป็นหมากถั่วอันตั้งเฮาเนี่ย โอ้ ดอกขาวกะเพราแล้ว จักหน่อยก็ได้เก็บได้นี่ อันเกี่ยวข้าวแล้วคือสิได้เก็บพี่น้องนะ เฮาปลูกปะไว้พี่น้อง ปลูกหมากถั่วแบบนี้ก็ดีอีกอย่างพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดค้าง อันนั้นถั่วยาว ถั่วยาวจักพุ่มวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพุ่มก็บ่ได้เฮ็ดค้างให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ปะไปตามมีตามเกิดเลย เพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลามาเฮ็ดค้างให้เพิ่น คาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็เซอะพรข้าว เซอะมัดข้าว ส่วนสิแล้วจนเพล ตอน 11 12 โมงจังได้แล้ว บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้อง มาเบิ่งเพราะว่าดอกขาวกะเพราอยู่ ติดหมากดกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ถั่วอันนี้มันเป็นหมากถั่วพุ่มเด้อพี่น้อง หมากถั่วหน้าแล้งหั้นนะ เป็นหมากถั่วพุ่ม ถั่วหน้าแล้ง พาพี่น้องมาเบิ่งมาชม แล้วก็มาเก็บหมากถั่วปีแน่พี่น้องเอ้ย หมากถั่วปีเฮาก็มีพอได้ตำเด้อพี่น้อง แต่ก็อันมื้อนั้นน่ะ ผู้สาวเพิ่นมาเก็บก็ได้อันแปดมัด มื้อนี้ก็เริ่มเป็นหลายอีกแล้วเด้อพี่น้อง ทุกคน เด้ หมากถั่วปี มีแต่หมากเบ้งๆ ตึงๆ เลย สั่งจองมาเด้อ กะสิบ่ได้หลายปานใดเนาะ เพราะว่ามันบ่งาม เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันเด้ ปลูกธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย นี่ กำลังอันนั้นนี่ อันนี้แม่ต้าเก็บมาตำ อันนี้ เก็บมาตำ เอากำหนึ่งดอกบ่หลาย เอาเมือตำหลายก็กินบ่เบิด เอาไว้แบ่งขายให้พี่น้องเพิ่นแหน่ ผู้ใดอยากซื้อซอยก็ทักแชทมาเด้อ หมากถั่วปีเด้อ หมากถั่วปีกำลัง ป๊าดโต หน่วยใหญ่อีหลีผู้ เบ่งอึงลึงเลย ส่ำในมือนี่ หมากถั่วก็ได้ หมากบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พอดีตำแซ่บ พอดีตำแซ่บเลย โอ้ ใครอยากอันได้ก็สั่งมาเด้อ แต่สิบ่ได้หลายดอกเนาะสิได้บ่ประมาณ 4-5 มัดนี่แหละพี่น้อง 4-5 มัดก็ขายพี่น้องเอ้ย เงิน เพื่อสิหาได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ง่ายๆเด้อเงินนี่เด้อ เพื่อสิหาได้นะ หายากแท้ๆได้เงิน แต่ว่ามันเป็นหมากถั่วปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง ปลอดสารพิษ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยา บ่ได้อิหยัง ธรรมชาติสดๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ข้างหมากถั่วเฮา ป้าต้าเพิ่นมัดใส่ มัดไม้ใส่ให้มันขึ้น กำลังพอดีตำแซ่บพี่น้องเอ้ย หมากถั่วก็ได้ ผู้ใดอยากได้ก็ทักแชทมาเด้อ ถั่วปี้ ถั่วปี้ เอฟซีท่านใดเนาะที่อยากซื้อซอย 5 มัด 10 มัดก็ว่ากันไปพี่น้อง คันมันฮอด 10 บ่ฮอดก็บ่ว่ากันเด้อ 5-6 มัดก็ส่งเด้อ แถวใกล้หั้นนะพี่น้อง เขตใกล้ ถั่วปี้ตำแซ่บๆได้ มีแต่หมากเบ้งๆตึงๆเลยนะ เอาพอดีตำเลยพี่น้อง เอาหลายมันสิตำกินบ่เบิด สิมันสิเสีย พามาเบิ่งถั่วปี้พี่น้อง หมากงามๆ อุลุอลาดอยู่เบิดโต เอาดูหมากถั่ว ยาวประมาณคืบปลาย แต่ว่าจะขาศอกก็มี ตัวมันงามหั้นนะ หมากมันใหญ่มันยาว มันสมบูรณ์ แต่ว่ามันเป็นแบบปลอดสารพิษพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่ได้ใส่หยังเลย ปลูกไว้ธรรมชาติธรรมชาติเลย เฮากะสิเมือกินข้าวกะสิลงปั่นข้าวมานี่พี่น้องเอ้ย ปั่นข้าวได้มานี่ เปียกเปียกข้าวเฮาก็ได้ทั้งพื้นนะ เพราะว่าเฮากองใส่ไฮ่นา อันทั้งเทิงน่ะแห้งอยู่ แต่ว่าทั้งพื้นน่ะเปียก แนวใดก็ต้องปั่น แล้วก็อันเผาเอามาตากให้มันแห้งพี่น้องเอ้ย ยามมันออกงอกเด้ เฮาสิได้เฮ็ดนาแซงอีกรอบที่สองได้พี่น้อง คะแนวนี้นะ นะ เสียงรถปั่นมันกำลังลองอยู่
อันเสา
มาแต่สวนพี่น้องเอ้ย เก็บหมากถั่ว พาไปเบิ่งหมากถั่ว มา หมากถั่ว หมากถั่วต้นนั้นก็กำลังดอกกะเพราเลย ถั่วตั้ง เป็นดอกเป็นหมากเลย บ่โดนก็ได้เก็บขายแล้ว โอ้ย เต็มถ้วยเลย มันเต็มโขก
ตำหมากถั่วกินกับปิ้ง เหี่ยไปแล้วครึ่งครก
โอ้ย เอาไป ไป มีดพาด เอามันไปใส่
ไม่รู้
มาเลย มีด มีดน้อย ใช้มีดอยู่ใช้เบิด
แล้วก็ลง เป็นยังไง ตักเลย นี่ตักใส่จาน
ตำหมากถั่วปิ้งปลาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวเช้านำกันเด้อ
ตำหมากถั่วกินกับปิ้งปลา ขบกันหน่อย เอาก็
จะลงปลาขาวตอนใด ตอนนี้ได้กินข้าวแล้วนะ
จังหน่อยนะ
ตัวก็ลงไปเกี่ยวตัวไหนมันแล้วแล้ว เอากระตกมา กินหน่อยพี่น้อง เอาไปผมบอก
สบายดีพี่น้อง
กินเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อตำบักถั่ว
สวัสดีปะลุง
นี่ก็มาใกล้ๆผักขะแยงยุบแซ่บๆ
กินข้าวนำกันเด้อปะลุงเด้อ
เพราะว่า ตั้งแต่เจ้าแป้งยังบ่แล้วเลยสิชวนนั่นไปหมัดไห้ไปหมัดไส้ว่ะมันแห้ง
แปลงแล้ว
ยัง ลูก แต่เช้าบ่มี ท่านบ่ท่านแต่ คืน
แปลงจังมัด มันเด็ดไป มันจุ่มแห้งอยู่ว่า เลยมาต่อขึ้นมาจ้ะ
ต้องนะ
หน้า ตอนสอง
ไปแล้ว มันดื้อไปหมัดไปเลย เอ้า มานะ มากินบ่
แล้ว
จะไปเฮ็ด
กินน้ำกินอิ่ม
จะไปบังปลาลุงโอ้ปลาลุงเบิ่งเลยโอ้ยหมอย
หมาเจ้าคือเปิดไทย
เอา
เจ้ากินอิ่ม
ปิดนะ อย่ามาย่างนะ นั่งลงปลาลุงเบิ่ง ลายตาตัวอย่างนะ
กินปิ้งปลา
เอาไปตีป้ายก่อน กินบ่ ฮะ อะไรกินมาม่าแล้วบ่
กินเดียวนี่มาม่า
น่ะ
อิ่มแล้วเหรอวะ น่าตัวข่อยจะจังเลย มาม่ามันตู้เย็นอยู่แล้ว อิ่มแล้ว
หนัง อยู่ละ
ไปปืนพระตั้งออกบ่
ไปเอามาม่าออกก่อนเยอะ
มันแดดเลยเพราะมันวุ่น ไม่ใช่
เย็น เย็นเย็น เย็น เย็น โอ้ยลืมเอาบ่วงมาค่ะ
เงินไปแล้วบ่เนี่ย
เอาไปเอาเงินลูกบอก
ไปเอาบัว เอา เลือก เลี้ยงลูก
เป็นอะไรอย่างหัวสาม
มัน ภาษา สะดวกก็ได้
นะบนเนื้อ
ไปบ่ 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 ไปเบิ่ง
ไปเขาแล้ว
ได้บ่เขาว่า
มัน หาหมูหา หมูหาของแปด แล้วเขาว่ามันได้แล้ว
ไทยเนาะ มาจากเขาแล้วเหรอ
อาหารหรือภาษา
ปันวันอ่ะ40ไปเหรอ
ปลาปั่นไปเลย
4 43
เนื้อเนาะ
เขาเปียกจะเอาแปดร้อยไปแปดเลย เดี๋ยวเอาสี่สอง
หาหวานสาม หาหวานสาม
งามบ่ แก่ตากคนมาเลยคุณล่ะ เบื่อ
ยังอิ่มยังอร่อย
<laughs> อิ่มยังก็ลด เอือกออกลด
กินขนมผัดไปล่มใช่มะกล้วย กินมะกล้วยผัดไป ต้วยใช่มี มันโมเอื้อมมันจะไปใช้
เฮ้ยผมบอกว่า
เอาไป
บ่เอา
เอา แกะให้ ไม่เอาแล้ว
ได้ทุกอย่าง กินได้ทุกอย่าง กินทางกล้วยกินทางหมี่ โอ้ อ้าว เป็นอะไรบ่ อ้าว สดกินหลดเป็นอะไร ลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดชมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องสบายดี